ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์ แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ติอาโก้ ซิลวา กองหลังเชลซี คงนับถอยหลังช่วงเวลาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะโอกาสเล่นน้อยลงและมีดราม่าจากภรรยา ติอาโก้ ซิลวา ปะการังอดีตกัปตันทีมชาติบราซิล เผยเป็นนัยถึงอนาคตค้าแข้งของตนเองกับเชลซี ว่าเมื่อถึงเวลาที่หมดสัญญาลงตอนจบฤดูกาลนี้ ก็น่าจะได้ถึงเวลาอำลาสแตมฟอร์ดบริดจ์ของตนแล้วเช่นกัน แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะไปต่อกับสโมสรไหน รายงานจาก เอ็กเพรส สปอร์ต ว่าผู้เล่นวัย สามสิบเก้า ปี จะสิ้นสุดข้อผูกมัดกับเชลซีหลังมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เมื่อร่างกายโรยราและเจ็บเนืองๆ บวกกับสัปดาห์ก่อนทางภรรยาของเขาก็โพสต์ทางบัญชีทวิตเตอร์แช่งเฮดโค้ชอย่างโปเชตติโนออกจากตำแหน่ง เดือดร้อนเคลียร์หลังฉาก ซิลวามาเล่นให้กับเชลซีแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อซัมเมอร์ปี สองสิบ จากปารีส โดยค่าเฉลี่ยอายุของผู้เล่นเชลซีหนุ่มสุดลำดับสองลีก